สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บัคเสื้อผ้ามือสองค่ะ นางค่ะ
กล้วยค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะจะพาลูกค้ามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดผ้าเช็ดหน้าค่ะ เป็นงานญี่ปุ่นล็อต เอส พี นะคะ ยี่สิบห้า โล ราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาท
จ้า
จำนวนผืนนะคะ เราประมาณการอยู่ที่หนึ่งพัน
อุ้ย
ถึง หนึ่งพันสามร้อย ผืน
อุ้ย
ตกต้นทุนต่อผืนโดยประมาณการ หก บาทค่ะ
อุ้ยยังไม่เทได้ไหมอ่ะพี่นา
ได้ยังไงคะ
งคริสเตีย
ปา
นคริสเตียนดิออร์มาคู่กันเลยกุ๊กชี่
ด ค่ะ ค่ะ
กุ๊กชี่กุ๊กชี่
อ่ะขอพนักงานดำให้หน่อยค่ะ
อ่ะพนักงานดำ
เทพนักงานเทดำให้หน่อยค่ะ
พนักพนักงานดำนะคะอ่าตะกล้องดูให้หน่อยนิดนึงนะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เห็นดีออร์ไหมคะบุย
อุ้ยช่วย ช่วย ช่วย
บุย
อุ้ย
บุยใช้คำว่าบุยใช้คำว่าบุยนะคะ
ไม่ถ้าจะบอกว่าขึ้นอีกหน่อยก็จะว่ามันเหนื่อยช่วยช่วย
โอ้จะมองเห็นไหมเนาะทีนี้จะมองเห็นข้างล่างไหมเนาะข้าผืนน้อยกระจ้อยหนึ่ง
ไม่เห็นเลยค่ะ
ตากล้องต้องซูมเอา
ไม่เห็นเลยสักครู่
อ่า
นิด
นะคะ
ต้องถือไหมคะ
นึงนะคะ
อ่านะคะ
อ่ะ เราก็พยายามเอาแบรนด์ไปจ่อที่กล้องนิดนึงนะคะ
อ่าเอาไปจ่อนะคะ ไปจ่อได้เลยนะคะลูกค้าค่ะ
เอาไปจ่อนะคะลูกค้าจ๋า รายการสุดท้ายของวันนี้นะคะ เราทิ้งท้ายด้วยผ้าเช็ดหน้าค่ะ
จ้า
ลูกค้าจ๋าหมวดนี้ ลูกค้าจ๋าเป็นผ้าเช็ดหน้านะพกง่ายนะคะ ลูกค้าจ๋าอุ้ยมือหนึ่ง
มือหนึ่งก็มานะคะพี่นา
มือหนึ่งก็มา
ง
ขออนุญาตนะคะลูกค้าจ๋ามาเป็นแบบนี้เลย
ยังไง
มือหนึ่งแถมเบอร์โทรให้ด้วยนะคะ
ป้า
ลูกค้าจ๋า
เบอร์โทรนั่นเบอร์อะไร
เบอร์โทรนั่นเบอร์อะไรต่อไปยังไงต่อเนาะนะคะ
โอ้
ลูกค้าจ๋าอ่ะต่อด้วยอันนี้อะไรอ่ะดีอ
ยังไงคะพี่นาง
บอเมนบอ
เมียนบอคะดีโออีกแล้วเหรอคะ
ดีอ ใช่แล้วนะคะ ลูกค้าจ๋า
ป้า ดคริสเตียน
อัน ตาค่อยเอียงคือกล่องเอียง้
โอ ยกะมีมีส่วนทั้งหลายๆอย่าง
ล่า ล่าสุดนะคะ ไปซ้ายกับบ่ถือไปขวากับบ่ถือนะคะโอ้
อ่าเอียงหน้าเอียงหลังกับว่าถือ ยังไงต่อคะพี่นาง
อะ ลูกค้าจ๋าเราให้เดี๋ยวให้พนักงานหาแบรนด์ให้เรานิดหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋า
เรานั่งสมาธิรอไหมคะพี่นาง
ได้เหมือนกันนะคะ ลูกค้าจ๋า
วิซิลี
อะไรคะ
น ซิลีนไม่เอ่ยซิลีนค่ะซิลีนมาสวยๆสวยๆเลยนะคะสวยๆเลยนะคะ
ใช่ไหมคะ ป้า ดลูกค้าจ๋าหลากหลายแบรนด์อยู่ในนี้นะคะลูกค้าจ๋าหลากหลายแบรนด์อยู่ในนี้นะคะ
จ้า
ลูกค้าจ๋าผืนเล็กผืนใหญ่นะคะลูกค้าจ๋ามีคละมานะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าพกง่ายนะคะ ลูกค้าจะเอาไปเป็น prop กระเป๋าก็ได้นะคะ
ได้เหมือนกันพี่นางซิลีนอีกแล้
ป้า
วซิลีนยั่วๆเลยจ้า
ด สวยอ่ะอันนี้ไม่แน่ใจนะคะว่าเป็นอ่าแบรนด์ของอะไรนะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ หลอดปะเนาะวันนี้เนาะ
หลอดวะเนาะ เอ้ยพี่ว่าพี่ไม่ถนัดฝั่งนี้จริงๆพี่ว่าพี่ตาเข
ไม่ชินใช่ไหมคะพี่นางค่ะ
ใช่เหมือนเหมือนจุดยืนมันเอียงอ่ะมันไม่เสมอ
อ่าจะยืนไม่ชัดเจน
ไม่ชัดเจนอ่ะลูกค้าจ๋าแนะนำนะใครที่แบบว่าขายงานเป็นผ้าเช็ดหน้าเป็นผ้าพันคอนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋า แนะนำเป็นหมวดนี้ได้นะคะยี่สิบห้าโล เจ็ดพันห้าร้อย บาทคุณภาพเกรดเอนะคะ
ใช่แล้วจ้า อันนี้อะไรเอ่ย
อะไรคะ
อันนี้อะไรเอ่
อะไรคะ
ยวาเรนติโน
ปา
วาเรนติโน
ด
วาเรนติโนนะคะลูกค้าค่ะอ่ะสวยๆเลยต่อเลยค่ะพี่นาง
ใช่ค่ะ ต่อด้วย
เบอร์เบอรี่
ปาด
เบอร์เบอรี่สี pink มาเลยสีชมพู pink มาเลยลูกค้าค่ะสวยๆเลย
เฮ้ยทำไมสวยแท้ลูกค้า
สวยๆเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าอ่ะไม่แน่ใจว่าเจอแบรนด์อะไรบ้างนะคะลูกค้าจ๋ามีทั้งลายโซ่แทรกกุญแจมือมีมาหมดนะคะลูกค้าจ๋าลายโซ่นะคะลูกค้าจ๋าโซ่แทรกกุญแจมือนะคะ
ค่ะ ลายอะไรนะคะพี่นางคะ โซแซกุญแจมือ เอ อุ้ยฟินดี
อุ้ย
ฟินดีก็มีมา
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าฟินดีโอ้ยมือสั่น
ไม่สัน
ฟินดีฟินดีนะคะลูกค้าค่ะป้า
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋า
ต้นทุนเพียงแค่หกบาทต่อผืนลูกค้า
หกบาท ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าหกบาท
สุดคุ้มมากนะคะไปขายผืนเท่าไหร่ดีคะพี่นางจ๋า
อันนี้ลูกค้าจ๋าจะเป็นแบบว่าเขาเรียกอะไรนะ
ยังไงคุณพี่นาง
ผืนละสิบเก้าบาทก็ได้นะ
ราคาน่ารักมากนะคะ
อันนี้แบบว่าเราประมาณการนะคะลูกค้าจ๋าประมาณการนะคะแต่บางท่านลูกค้าจ๋าบางท่านที่แบบว่าเล่นอยู่แล้วรู้จักงานแบรนด์ยี่ห้ออันนี้ก็สามารถแบบว่าทำราคาได้นะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ ค่ะ
หรือบางท่านอาจจะขายแบบตามตลาดนัดทั่วไปลูกค้าจ๋าผืนละสิบเก้าบาทก็ได้นะคะลูกค้าจ๋ายี่สิบเก้าก็ได้นะคะลูกค้าจ๋าแนะนำนะคะสำหรับหมวดนี้นะคะ
ได้เหมือนกั น อันนั้นเป็นแบรนด์ของอันนั้น ตัวไหนคะ
แบรนด์ของอันนะ
อันนั้นอันนั้นแบรนด์ไหนนะ
แบรนด์ของ
ตัวไหนคะตัวนี้ใช่ไหมคะ
แบรนด์อันไหนคะ
โชว์ไปแล้วค่ะตัวนี้โชว์ไปแล้วนะคะ
อ่ะ
อ่ะนี่เลยนะคะลูกค้าคะสวยๆเลย
ใช่แล้วนะคะลูกค้าจ๋า ป๊าดหลากหลายแบรนด์นะคะลูกค้าจ๋าหลากหลายแบรนด์อยู่ในนี้ลูกค้าอ่ะมีทั้งแบรนด์ที่แบบว่าเขาเรียกอะไรนะ
ค่ะ อุ้ยอีกสักแบรนด์ค่ะพี่นางยิบแซง
อะไรคะ อุ้ย
ยิบแซงรอแรงยิบแซงรอแรงนะคะลูกค้าค่ะอุ้ยหลากหลายแบรนด์จริงๆไม่ว่าจะเป็น Celine นะคะ
ใช่แล้วค่ะ หลากหลายแบรนด์ ค่ะ
Fendi นะคะลูกค้าค่ะ
ค่ะ
Christian Dior
ค่ะ
Valentino
กุชชี่
Burberry
โปโล
ซี เค
ป๊าด
ค่ะลูกค้าค่ะหลากหลายมากนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแบรนด์ยี่ห้อหลากหลายมากนะคะลูกค้าจ๋าแนะนำนะคะลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะชอบกระสอบนี้นะคะสามารถ
อุ้ยยิบแซง
ซี เอฟ ได้นะคะ
ค่ะอุ้ยมองไม่เห็นมองไม่เห็นยิบแซงยิบแซงมองไม่เห็นแบรนด์เขานะคะ
อะไรจ๊ะ อันนี้เบอร์เบอรี่
ป้า อุ้ยนี่อะไรทำไมสวยจัง
อะไรคะ อะไรเอ่ย
Celine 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 ค่ะพี่นางพี่นางนับให้หนูทีว่ามีคำว่า
อุ้ย
Celine กี่คำป้าลูกค้า
น่าจะหลากหลาย น่าจะหลากหลายนะคะ
สวยมากป้าพี่นางอยากได้ผืนนี้เลยอ่ะ
อุ๊ยทำไมแบบว่า
อยากได้เลยผืนนี้ขายเท่าไหร่ดีคะพี่นาง
อุ๊ยตัวนี้ถ้าเล่นอยู่หลักร้อยได้บอกเกินนะเกินร้อยนะ
ได้เกิน เกินประมาณหลักร้อย up
ได้นะคะ
หลักร้อย up ได้เลยแต่ต้นทุนเขาเพียงแค่หกบาทต่อผืนเท่านั้น
ค่ะ ใช่แล้ว
ประมาณการที่หกบาทต่อผืนลูกค้าจ๋าอ่ะอีกสักแบรนด์เอาเบอร์เบอรี
ค่ะ อ่า
เบอร์เบอรี่อีกลูกค้าจ๋า
อุ๊ยอ่ะเกตก็มานะคะลูกค้าจ๋าหลากหลายแบรนด์เลยนะคะลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้ลูกค้าจ๋าหกบาทเท่านั้นเด้อต้นทุนต่อผืนหกบาทเท่านั้นนะคะลูกค้าจ๋าแนะนำนะลูกค้าสามารถนำไปทำราคาขายได้ลูกค้าจ๋าหกบาทเท่านั้นต้นทุนประมาณการนะคะ
จ้า เท่านั้นเท่านั้น ค่ ใช่แล้วค่ะ เราเห็นตัวซีฝั่งนี้แวบๆซีแวบๆน่าจะหายไปแล้ว
อะไรคะ สีแวบแวบ สีแวบแวบนะคะ ลูกค้าจ๋า
ไปแล้วนะคะ
ต่อกันด้วย Dior นะคะ ลูกค้าจ๋าป๊าดนะคะ
ดีออีกแล้วเหรอคะพี่นาง
อีกแล้ว
อ่ะหนูซีลีนอีกแล้วแล้วกัน
ป๊า ด
ซีลีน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 หรูๆดู
ค่ะ
high นะคะเรียบๆแต่ดู
ป๊า ด
high นะคะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าแนะนำเลย ลูกค้าจ๋า ยี่สิบห้า โล เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะคะ
จ้ะ
เกรด A ของบัคเราอาจเจอเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้างประมาณการ ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ขาดเปื้อนดำอาจมีเจอนะคะ ลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้นะคะ
อ่านี่ก็ของวาเลนติโน
ป๊า
ลูกค้าค่ะเรียบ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 แต่หรูดู
ด
high นิดนึงนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋ามีหลากหลายลูกค้าจ๋ามีทั้งแบบว่าลวดลายที่แบบสวยงามนะคะ
ใช่แล้ว
ลูกค้าจ๋ามีทั้งหยดน้ำนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋ามีทั้งลายกระตงการ์ตูนนะคะ
ค่ะ อ่า
อยู่ในนี้นะคะ
ยีบแซงอีกแล้วพี่นางค่ะยีบแซงมองเห็นไหมคะตากล้องยีบแซงนะสวยๆเลยสีแดงแรงฤทธิ์มาเลยค่ะพี่นางค่ะ
เอา ค่ะ ป๊า ด
ป้าสวยมาก
สวยจริง
ผืนนี้สวยมากนะคะ
หลากหลายมากนะคะ แบรนด์ยี่ห้อของเขาที่เจอนะคะ ลูกค้าจ๋า หลากหลายอยู่ในนี้ใช่นะคะลูกค้าจ๋า
สวยๆหลากหลายนะคะ
หกบาทเท่านั้นน่ะต้นทุนของเขานะคะ
ค่ะ
ประมาณการหกบาทเท่านั้นนะคะ
อ่า ไม่ว่าจะเป็นแบบว่า ลายหยดน้ำลายดอกไม้ลายการ์ตูนหรือว่าลายเรียบๆนะคะลูกค้าขาคาคะมาให้เลยนะคะ
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าแนะนำผืนเล็กผืนใหญ่มีมาให้หมดเลยนะคะ
จ้ะ
ลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้นะคะ
ใช่แล้วค่ะมาให้หมดเลยราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นลูกค้าค่ะ
ค่ะ
เจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นลูกค้ายี่สิบห้ากิโลรับไปเลยจุกๆนะคะประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันสามร้อย ผืนกันเลยทีเดียวค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจะต่อกันที่ Dior อีกสักผืนจ้า
ดีโออีกแล้วนะคะพี่นางค่ะ
ป้า Dior อันนี้อะไรอ่ะ
ยังไง
อันนี้ก็บลูเบอร์รี่
ป้า
ป้า
เบอร์เบอรี่ก็มีมา
ใช
ห่ลากหลายลูกค้าค่ะหลากหลายแบรนด์อุ้ย
ค่ะ หลากหลาย
อุ้ย
อะไรคะ อุ้ย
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 ฟินดีไหม
ใส่ต้องใส่แน่ๆต้องใส่แน่ๆนะคะลูกค้าค่ะ
ใช่ไหม เราเห็นดิ แวบๆนะคะ ลูกค้าจ๋า
เจ้าของต้องมาเห็นของเขาแท้ นะคะ
มันแวบๆแวบๆนะคะ
อื มแบบแบบดีขนาดนะคะลูกค้าค่ะ
ป๊า
จุ่มนี้นะคะจุ่มนี้เบอร์เบอรี่นะคะ
ด แต่ว่าเราใช้พนักงานในการ
อุ้ย ยังจะไปเห็นของเขาอีก
พนักงานในการคัดแยกของเรานะคะ ลูกค้าจ๋า
พี่นาง
อะไรคะ
เราโชว์พร้อมกันได้ไหม
อุ๊ยทำไมของตัวเองงามแท
งามเท้งามเต้งามว่านะคะลูกค้าค่ะอุ้ยฟินดีสองหมื่นเลย
้ อุ๊ย ค่ะ
ลูกค้าฟินดีนะคะฟินดีนะคะฟินดีหลาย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 ๆตัวหลายหลายๆตัวอะพี่นางมีคำว่าฟินดีกี่คำ
ป๊า ด อูหูนับไม่ถ้วนนะคะลูกค้าจ๋า
ป้า สวยมาก
นับไม่ถ้วน
ดูหรูดูไฮมากสองผืนนี้ก็คุ้มแล้วนะพี่นางค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
สองผืนนี้คือคุ้มเลยในราคา
อ่ะ
เจ็ดพันห้าร้อย บาทนี้นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะแนะนำนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ กระสอบนี้นะคะ สามารถ ซี เอฟ ได้นะคะ ได้ตามรีวิวนี้เลย หรือจะรับเป็นกระสอบใหม่ก็ได้นะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋า
อ่ะอีกสักแบรนด์พี่นาง
ค่ะ
เอ็ม ซี เอ็ม
ป้าด
เอ็ม ซี เอ็ม อ่ะดูดูนะคะเขาปักมาด้วยนะลูกค้าค่ะไม่ใช่แค่เรียบๆอย่างเดียวนะ
ค่ะ
เอ็มซี
ค่ะ
เอ็ม เอ็ม ซี เอ็ม เอ็ม ซี เอ็ม มาเลยนะคะทั้ง่ผืนเลยนะลูกค้าค่ะป้า
ใช ค่ะ ป้าดอ่ะต่อกันที่ Dior ค่ะ
ดีออยแล้วเหรอคะพี่นาง
Dior อีกแล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าป้า
ค่ะพี่นางแค่ผืนเดียวค่ะ
ด ยังไงคะ
หนูเคนโซมาเลยสองผืน
โอ้โห
เจอเคนโซจุกๆไปเลยนะคะน่าจะเป็นมือหนึ่งด้วยลูกค้าค่ะสองผืนไปเลย
ค่ะ ใช่
ให้สองผืนไปเลยนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าอ่ะกล้วยพี่จะไปแล้ว
จะไปแล้วเหรอคะพี่นาง
พี่จะไปแล้วนะคะ ขออีกสักผืนสองผืนนะคะ จะไปแล้วนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋า
อุ้ยพี่นาง
ป้าอะไรคะ
โค้ด
ป้า
โค้ดก็มีมา โค้ดก็มีมาลูกค้าค่ะโค้ดมีมานะคะ
ค่ะ วิไล่แบรนด์ไม่ถ้วนจริงๆแบรนด์มาค่อนข้างหลากหลายวิ Dior อีกแล
ป๊า ด ดีอ้อีกแล้วนะคะพี่นางค่ะ
ว Dior อีกแล้วลูกค้าจ๋า
คริสเตียนพี่นา
ป้าอุ้ย
งคริสเตียนดีออเหมือนกันคริสเตียนดีออนะคะลูกค้าค่ะป๊าดเท่าไหร่
ค่ะ ป้า ด อุ้ยคือเยอะแท้อุ้ยวาเลนติโน
แบรนด์จังไหนมาหลายแท้ อุ้ยนะคะเริ่มมาแล้วไม่ไปได้ไหมคะ
เริ่มมาแล้วไม่ไปค่ะ
ยังไม่ไปก่อนได้ไหมคะพี่นางคะอ่ะเราหาก่อน
ยังไม่ไปค่ะ เราหาก่อนนะคะ
เราหาอีกนะเราหาอีกนะคะ
ตอนแบบว่าตอนจบ อุ้ยยิบแซง
หยิบเส้นอีกแล้วเหรอคะพี่นาง
ยิบแซงสลาเลง
อุ้ยได้แซงซาลาเลงนะคะ
ยิบแซงค่ะลูกค้าจ๋า
อ่า
ป๊าด
ของหนุ่มมาริโอวาเลนติโนนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าอุ้ยแบรนด์ของเราหลากหลายมากลูกค้าจ๋า
เยอะลูกค้า
ไล่แบรนด์แบบว่ากันหลากหลายจริง ๆนะคะสำหรับแบรนด์ที่เจอไปนะคะอ่ะไปของแท้บัดนี้
ค่ะ ไปแล้วเหรอคะ
ไปของแท้บัดนี้ลูกค้าจ๋าสิไปแล้วนะคะอ่ะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าสำหรับหมวดนี้นะคะ เป็นงานผ้าเช็ดหน้านะคะ เป็นงานญี่ปุ่นล็อต เอส พี นะคะ ยี่สิบห้า โล ราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาท จำนวนผืนนะคะ เราประมาณการอยู่ที่ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันสามร้อย ผืนนะคะ ตกต้นทุนต่อผืนโดยประมาณการ หก บาทค่ะ
อ่านะคะลูกค้าค่ะป้าดแบรนด์เนี่ยยังอลังการกับแบรนด์อยู่ค่ะพี่นาง่ค่ะ
ใช ค่ะ
สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะสามารถติดต่อได้หลากหลายช่องทางเลยค่ะไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Facebook เว็บไซต์ ไอ จี โทรเข้ามาสอบถามหรือจะเข้ามาที่บริษัทโดยตรงได้เลยค่ะบักเราเปิดทุกวัน เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นนะคะฝากไว้อีกสองช่องทางให้ติดตามคือช่องทาง Youtube และ TikTok นะคะสำหรับหมวดนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ